อย่าเล่น อย่าเล่น เอาไว้หั่นละ
หลายครับ
มันสิแตก
นี่เขาไปตามเนี่ย วันไปคอเขาทางนี้เสร็จแล้ว
อ้าว กินขนม ว่าเก็บขนมเห็ดตอมไปนำกันเนี่ย อ้าว เปิดกินขนมวิน เอาเปิด
อ๋อ เน่า หน้าหนม เปิดก็แตก โอ้ มีรูพ่อ มีรู มีรูที่แตก
เอาเปิดออก แกะออก
เฮ้ย มันมีรูที่แตก มัน
ขนม เก็บเห็ด
เห็ดเราเยอะมากเลย เห็ดเราเยอะมากเลย ปิดฝาครับ ฝาไปไหนนี่ ฝาครับ มันมีรูครับ
อร่อยไหม
มันเล่น
มันนั่งดีปะ
มันเล่นตัวเดียวกันเลยเลยว่ะ เล่นตัวเดียวกันได้ แล้วมันเล่นข้างล่าง เป็นเล่นข้างล่างกัน
นั่งลง นั่งลง กินขนมแล้ว
บ้านเราก็กินเล่นข้างล่าง เนี่ยข้างล่างทำไปใส่เกลือ
นั่นบินไปเบิ่งปลานี่มีบ่
ว่าหนู จับมือวิ่ง จับเวียม เห็ดโคตรเยอะ โอ้ย เหลียวเมื่อไหร่ละร้อยเลยบ้าง มันเหลียวละร้อย ร้อยเลย หัวครับ กันพวกตัวยาครับ ไม่จับใบใหม่กัน ยาเปล่ายาครับ
อะไร
นี่เลย ตายแล้วครับ นี่ครับ เอามากินขนมก่อนนะครับ จะมี นี่คือหนูนะจะกินขนม
เอาลูกขึ้นเต้นเนาะ
มันเบิดแล้วมั้ย อยากให้นะคะมาหาเห็นเสียงวะ ว่าเดี๋ยวมันเบิดแล้วมั้ย
พี่เขาป้องเขาป้าพี่ ป้านี่เขาบ้านเขาเด้ล่ะ บ่ลึกดอก เอิ้นยาบอนมึง เอิ้นแห้ง
ยาบอน ยาบอน เขาบอกว่าจะมาไม่คิวเลยอะ ยาบอน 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 เราก็ต้องไปทางที่ดิ
มึงเห็นนะ มึงเห็นนะ
หาเจอละ ยาบอน ยาบอน โอ้ แล้วก็ไปคนละทาง
เออ ย่างเดี๋ยวก็ไปลัดกัน
จะเห็นบ่เจออะ ไปลัดกันตัว
ไปนี่ ไปทางนี้ ลอดนี้ ออกนี้ ออก ข้ามได้บ่ว่าน ไป ข้ามได้บ่
เอ้ย มันจะออกจั่งใด
ก้มหัวลง ว่าน ก้มหัวลง
ออกนี่บ่ เอาหัวมาไง
เอา มาไปพี้ ไปพี้
ขนาดวิ่งเห็นไม้กระดุกกระติก
ไปทางพี้
ไม่มีเลย น่ากลัวค่ะ ไปหยัง ว่าทำแบบนี้
ไป เอิ้นยาว่านกัน
ยาว่าน
เฮ้ย แม่นปะ เอิ้นกันนะ บ่เห็น
อย่ามันนั่งวะ
ป่าหญ้า เป็นหยัง
อันนี้ยาวนะ
เฮ้ย มอไซค์เพิ่นจอด
ไปเลย ตกลง
ตามมาพี้ครับ มามึง มามึง
มาเลย ตกลงมันมีหาใหม่กินเลย ยายหน้าไผอ่ะ ยายหน้าไผอ่ะ ยาย อ้า ต้นไม้ไง
เดี๋ยวพ่อใหญ่มึงหาเห็ดหาเนี่ย หมู่นี้ก็มีเห็ดบ่
เองอ่ะ
ไปย่างย่างไปนี่ ไว้ย่างออกมา ออกมา ออกไปหม่องเก่า
มีมันเป็นหยัง
มันยก มันจะย่างไปพุ่น ไปทางป่องพุ่นมา ดอก
คือเป็นตาน่ากลัวค่ะ เต็มได้ด้วย สาวก็หลัง เดี๋ยวตอน
ไปทางพี่วิน เอ้ย
แต่ตอนละไปกรุงเทพฯ นะ หลานเคยเบิ่งหนังหมี
ดี
แม่น แต่มันมีอันอยู่ในนี่ มันมีสัตว์ประหลาดจ้ะ ที่ไหนล่ะเราบอกเห็น เห็ดหยังขาวๆ น่ะ
เฮ้ย
ไอ้ยังนั่นน่ะ
โอ้ย เห็ดเผิง เห็ดเผิง เอา โอ้ย เห็ดเผิงเฒ่า เอาวะ เอาใส่ถุงเสีย ว่าเปิดเสียใส่แหม เอา ว่าน ถือ
บ่มา
มันเฒ่า มันเฝ้าดอก
ยุงเยอะค่ะ
มันกัดบ่ ย่าง ย่าง ย่างกะสาย อีพ่อใหญ่ถ่ายอยู่ ย่างนี่ฮะ เว้าไปนำ <laughs> แล่นนี่ เอาแล่น โซนิก ยัง
ผู้ใดก็เจอ
เห็นไหม หมากสับปะรด
ไหนก็ไม่เห็น
บอกน้องในวิน
พี่มา มา มา เห็นปะ เรียกมันเอาได้ปะ เรียกมันเอาได้ปะ
สับปะรดเพิ่น
เราเพิ่นคือเอามาไว้พี่
เพิ่นปลูกสวนเพิ่นเด้นะ
สวนเพิ่นติ ปลาเจโยจ้ะ ไปเจโยจ้ะนี่
ไหน
เห็นแล้ว
อะไร
เห็นแล้ว เห็นหยัง ตัว
<laughs>
ตัว เดี๋ยวไม่ ตัว แล้ว แล้วใส่อะ เห็นหนังยังวะ แต่เป็นวายวิ่งหลายเห็นหนังแบบยังวะเลยเด้ ย้อนไปช้างหน่อย อะไรหรือเปล่า
เรื่องบ่ขอซ้ำซาเพิ่น
มันบ่มีกระติ่ง ไปครับ จะวันบ่ ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว คู่ใบโบก คู่ใบบัว
ฮะ นี่สิว่าบ่ได้ปานนี่
บ่ได้ บ่คือ
จังได๋สิว่าบ่ได้ก็ได้ โอ้ย ก็ได้ตัว
บ่ได้ดอก
ปื๊ดอีก
เขาตาดีก็
บ่ ยายอ๋อเราฮู้จักหม่อง
โอ้ย
แค่เข้าไปในเนี่ย ได้ยินเสียงพากันเว้าอยู่ดิ
ก็อยู่นี่ล่ะ
ยัง
นะครับ วันนี้มาหาไอ้ร้อนมา บ่เจอครับ มันน่ะ ข้างหลังบ่มี ตรงนี้ข้างบ่มี มันบ่มีครับ จะจีได้แล้วครับ ครับผม มีไก่นะครับ ครับ
พี่ย่างอ้อมไปสิ ทางน้ำหนอง เออ
ลงเลยปะ ครับผม มันไก่ พอ เราเขาว่าถูกทางแล้วมั้ง เอามาทางไหนเนี่ย ตกลงว่าหลงทางหรือบ่หลง เอาเขาบ้านนั่น เดี๋ยวเขาพวกนี้ หยังกันนี่
เอา
สวัสดีครับ วันนี้เราเก็บเห็ดเสร็จแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตั้งแต่ไลฟ์คลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไทยเจเจ วุ้ดา บัตรไทยเจ ไทยเจเจ